กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาอาเบิดสุโขสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ NongLat สายกินอีกคือเก่าพี่น้องอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง พา
เหนือสิบ่เว้า
น้องรัดออกมาสวน
นี่โดนเติบ
คือเก่าหั้นแหละแต่ละมื้อก็
แม่น
มื้อนี้ก็ออกมาไถสวนอีกคือเก่า กำลังออกมาพี่น้องสวยแน่ในมื้อนี้
กายเฮ็ดกิน ให้ลูกให้หลานแหน่เป็นวุ่นๆอยู่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ ยังบ่หลายดอก คันมันมื้อกับมื้ออื่นก็แล้ว
ยังบ่ แม่น
ทางนี้มันไถง่ายอยู่
ก็มีอันนั้นพี่น้อง คนมาเว้าให้เนาะว่าอีสัง เฮาเฮ็ด สวนอันนี้บ่คือว่าเฮ็ดแต่พอแบบอีสังนี่แหละเพิ่นว่า NongLat ก็เข้าไปอ่านอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ตอบ ขอให้เฮาแบบคน อิหยังหะไปดินไปเที่ยวหั้นดีแหละเพิ่นว่าบ่ต้องมาเฮ็ดดอกสวนเฮ็ดพอแต่แบบ ขี้คร้านเฮ็ดคือขี้คร้านนี่ เพิ่นเว้าให้อิหยังซี้นะพี่น้อง เฮาก็อยากสิว่าหั้นนะอันเพิ่นหั้นคือสิติดตามแบบ คือสิบ่ได้ติดตามเด้อพี่น้อง เบิ่งคือเพิ่นเม้นอันนั้นเพิ่นน่าจะบ่ได้เบิ่งคลิปเก่าของ NongLat แล้วก็คำแสงเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีสังซี้นะ เพิ่นน่าจะบ่ได้ เจ็บ
เออก็บ่ได้ติดตามก็บ่ได้ติดตามอยากเว้าแล้วก็เว้า
แบบเห็นคลิปเฮาอิหยังซี้นะเห็นคลิปเฮาถ่ายเบิ่งก่อนได้ <coughs> ว่าNongLat เฮ็ดแบบเอาน่าว่าซั่นซะเฮ็ดแบบ
อู้ก็ปลอม
จับๆบายๆ เพิ่นหั้นน่ะ มันก็ตอนเฮ็ดเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแบบว่า ตั้งกล้องแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซี้นะเฮาก็ตั้งกล้องได้อยู่ตอนเฮ็ดหั้นแต่ว่าเวลามันสิยากมันสิหลายแล้วก็เฮา
ไผสิอยากเบิ่ง
สิมาตัด มาตัดแล้วเฮ็ด
ถ่ายคลิปเฮ็ดเวียกไผสิอยากเบิ่งก็ถ่ายเอาเล็กน้อยแหล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็เบิ่งติสวน
ก็ตอนมันแล้วเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งอีกก็จั่งซี้นะ สิไปถ่ายตอนเฮ็ดตั้งแต่ตอนเฮ็ด
เบิ่งติไทยนี่เบิ่งมือเขาแตกนี่นี่
ไปถ่ายตอนเฮ็ดตอนอันนี้
มือมันโค้งนี่นี่
ป๊าด 4-5 มื้อก็บ่เบิดดอกคลิปหั้นน่ะ เฮาก็ถ่ายแบบว่าตอนเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ เฮ็ดน้อยหนึ่งแล้วก็ถ่ายน้อยหนึ่งแล้วก็จั่งมาเฮ็ดเวียก สิไปงมถ่ายคุมื้อคุมื้อคุมื้ออันนั้นมันเป็นไปบ่ได้ดอก
เออบ่หลายดอก นั่นแหละ ไปติดตามก็ ขอบใจหลายๆเนาะติดตาม
อืม
ชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบใจหลายๆผู้ใดบ่ติดตามก็
อืม
บ่เป็นหยังบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังก็เลื่อนผ่านเนาะผู้ใดอยากเบิ่งผู้ใดอยากให้กำลังใจก็ รับชมโฆษณาแล้วก็คอมเมนต์เล่นนำกันแหละ
อืม
ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์แล้วก็อาจสิประมาณนั้นแหละเฮามีหน้าที่ถ่ายก็เฮาก็ถ่ายมีหน้าที่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ด
เออ แล้วก็
คลิปเฮาก็ถ่ายเวียกเฮาก็เฮ็ดหั้นนะ
แม่นทุกคนแต่ก็เว้า
เพราะว่ามันทางนี้มันก็ได้เงินว่าซั่นซะเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่มันก็
ก็ได้
ถือว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้น้อยบ่ก็บ่มันก็พอได้ใช้ว่าซั่นซะ
ก็พอกินพอได้หมุนหั้นแหละพอได้จุนเจือครอบครัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
พอได้ใช้
ที่ว่าให้มันได้หลายมากมายมันบ่ได้ดอกมันก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านภูมิปัญญาบ้านเราเนาะ
มันพอได้ใช้ว่าซั่นซะ
เออ
YouTube มันก็ได้บ่ก็ได้อยู่แต่มันก็พอได้ใช้คือกันพี่น้อง
พอได้ ซื้อเกลือพริกแป้งนัว
YouTube ก็มันก็
บ่จักเก็บเงินบ่
ปนกันไปปนเปื้อกันไป
จักอันนั้นอันนี้ <coughs> ก็เก็บก็เก็บอยู่ก็เล็กๆน้อยๆก็
อย่าเว้าหลายเอ้า ห่านกระป้อมหันง่อยอยู่ฮะ
ใส่ นิสัย
ห่านในกกใหม่ฮะกกมาริใหม่ฮะ
เออ สิว่า สิไปยิงได้อยู่บ่ขนาดยิงถูกเอี้ยวมันยังบ่ตก
มายิงมา
ใส่ได้มาขี้นะมาเบิ่ง
นั่นดิ
โอ้ยร้านก็ไถท่าเลยเราก็ได้แนวกินแนวอยากออกมา
จะหน่อย จังสิไปเปลี่ยนร้านนะ
ไปแล้วเฮ้ย
อ๋ออยู่เทิงหัน ก็มาริใหม่ฮะ
ใส่ก็มา
พูนอยู่เทิงพูน
บ่เห็นแต่อยู่โคนไม้
กกมากริใหม่ฮะนะ พูนอยู่ป้ายพูนมันง่อยอยู่งองอยู่บ่เห็นบ่ ไปมอสิฮอดใบมันหามันที่ง่อยอยู่ฮะย่างเข้าไปโหลด
กกใดตัวใดตัวนี้ตัวใด
กกตะบิดนี่นะ
กกว่านี่
ย่างเข้าไปทีละมันยืนยังอยู่พี่ ย่างเข้าไปเงามันผมไปยิงอยู่เงาผมมันเบียดเลย
อยู่ไส
ย่างเข้าไป
บ่เห็นแล้ว
ย่างเข้าไปโลด เทียนอยู่เอ้า โอ้บ่ได้กินเนาะ
บ่เห็น อยู่ไส
อยู่ข้างนั่นแล้วบ่ต้องมา เห็นบ่
บ่ เยี่ยมตาบ่ได้แว่นออกมา ข้อยคือบ่เห็น
หาบอลเงาไว้มัน เห็นบ่
บ่ เห็นได้เห็น
ฮะ
บ่เดือมตานี่มันสิยิงได้บ่ ได้
สิได้ยินอยู่บ่
อ๋อ ยิงซะจ้ะ
มายิงโลด ยิงหันแหละ
พออยู่ใกล้ได้ยังบ่เห็น มันเหลือมตานี่ เอ้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกขนมดัดยิงหั้นนะ คันคุบหั้นได้อยู่ บ่เห็นหุงโอ้ยแสบตา ไข่ก็บ่ทันสว่างอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมูกน้ำตาก็ยังหย่อยอยู่คันไข่นี่น้ำตาเป็นทรายดุ ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจังมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวสิให้คำแซง ไปไถซอยร้านแต่เฮาก็สิกวาดน้ำมื้อนี้เนาะ ว่าสิเก็บหินอันนี้บ่เป็นเก็บหรอกนี่ มีแต่หินอันบักใหญ่บักใหญ่ แต่ก็ฮอดพูนสวน ได้บ่ล่ะ หันข้อยเฮ็ดทำไมเฮ็ดแต่อยู่นี่แหละโงนนี่
อยู่ยังในงอนนี่งอยอยู่ถึงกระด้น
เอ้ามันมีสองโตเนาะ ไปไถซอยร้าน ไปอยู่ กินเฮ้ย โอ้โอ้ อะไร หอเหินเดินอากาศ ไป แท็กทีม อุ้ย กินร้ายแท้ๆ ไปไทยเกือบมุนอยู่ อ้าจีนอันนี้ ได้ดีดีเนาะ แบบละเอียด
กินลายดีพี่น้องเอ้ย
อืม เคล็ดเบิดแขน
กดพี่
แฮงไทยมันแฮงพ่นขึ้นมาแล้วมัน อยู่ดุมมันมีแต่หิน ดินงามอยู่ดิน แต่ว่าหินเสียแต่หินหลายคันบ่มีหินนี่โอ้
ไฟยังขึ้นมาลาย
มันพ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะ เออตบมือพอเฮีย ถุงมือพอเฮีย
ไปแล้ว
ฮะเอา ไปอีก โอ้ยเย็นอันนี้พี่น้องเอ้ย ภาษาไทยบ่ได้เป๊ะ เดี๋ยวมาไทยตัวนี้เด้อเนาะ ไทยแต่ว่าตัวนี้ยัง เปลือกนี่นะ ต่ออันนี้ก็บ่หมายเนาะสิลองโจทย์อีกก่อน เปลี่ยนเอา มันคือมะขาวเถอะเบิด
ดำแต่เอาแล้ว
ฟ้าแล้วแล้ว เห็นไหมพอแล้วสุกแล้วค่ะ อันนั้นห้อยขอบานออกซื่อ
ตันหอนจำกำลังเอาทานจำยานี่
ๆว้า
ดำเกิดมาแต่เฮือด <laughs> พวกเจ้า มาเถิดเขากำลังข้างบ่ได้
ไหมเพียงมื้อเช้าอากาศจนสิบ่สุก ไหมก่อนสุกพี่น้องลมแห้งแห้ง แต่ว่าแดดแห้งกว่า ไอแดดร้อนร้อนไอแดดมันถือนะ
รัฐบาล
บ่ได้เอาน้ำต่อไปเนาะแสบตาแล้ว พากันขึ้นมาพักอะไปกินตำส้มบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่จะตีบ่สิส่ง อะไร
ส่งแตก ส่งแตก
อือ หรือบ่มีสงสัย
สบายดีเถื่อเด้อพี่น้องพักเที่ยงช่วงพักเที่ยงพากันมา อยู่กำลังอ่านเที่ยง
แทงบ่ายแทงลูก
กินข้าวกินน้ำพุ่นแหละประมาณบ่าย
ใบ
3 โมงพุ่นแหละ
ปานนั้น
สิเฮ็ดได้
หอนแฮงอีเนาะมื้อนี้เนาะ
3 โมงฮอด 5 โมง ประมาณ2 ชั่วโมง
พอดีเบิดหอด
เฮ็ดมื้อละน้อยไปหั้นแหล้วอากาศมันร้อน แต่ยังดีแต่ว่ามีลมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีลมในใต้โลด จับรถไถจับน้อยเดียวในเซามาจนว่า
เพื่อแตกเต็มถีมเลย ฝนก็ตกแต่มื้อบุญอันนั้นแต่กระแดว
บางเทื่ออาจจะตกพี่น้องมันแดดมันเอาแห้งอีหลีมื้อนี้เอาร้อนกว่าคุมื้อเลย
หามื้อวานมื้อซืนอันนี้หั้นหนาวเนาะ หนาวแล้วก็เซาสองมื้อหนาวสองมื้อแล้วก็เซา
เพราะเมื่อวานนี่ก็ร้อนอยู่แต่ว่ามื้อนี้ร้อนกว่า
มันเริ่มร้อนแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
แล้วก็หมอกเป็นหมอกแบบฝุ่นอัน PM อัน2.2 2.20
2.5 อ่ะบ่แม่น 2.5
มันซาวแล้วเดี๋ยวนี้ มันลายแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่า
2 จุดพันพี่น้องเอ้ย
ถ้าฝนตกก็
ความว่าละเอียด
ลุยเลยเฮา ใส่ ทำมาหากินพี่น้องเอ้ยใส่ธรรมศาสตร์ว่าซั่นซะบ้านเฮาก็
ปีนี้
YouTube ใส่บ้านนาคือว่าแหละ
ปีนี้ น่าจะบ่ได้ไป18แขวงอีกเลย
อาจจะได้ไปก็มีเพราะว่า
โอ้ยคันเบิดอำนาจแล้วฝนมันก็เซาแล้ว
ยัง คุย กัน ก็ดำนาแล้วพู้นแหละ ไปช่วงปีกายก็ยังดำนาแล้วเขาจนอันน่ะกลับมาจนเกี่ยวข้าว
เราไปเดือน8บ่เดือน
เดือนเก้าเดือน
8 เดือนสิงหาเราไปน่ะ ดำนาแล้วก็อันนี้
เอามาก็
มันอีกเด้
เดือนปลายไปหน้าฝนพอดีนะ
แม่น
คันได้ไปคันมีโอกาสได้ไปบ่ได้ไปหลายดอกสิไปประมาณ3-4แขวง
อยากไปแถวภาคเหนือ
อยากไปแต่อยากไปวังเวียงหรือว่าเวียงจันทน์นี่แหละกับอันหลวงพระบาง
บ่เด้อข้อยบ่ไปนำเจ้าเด้อวังเวียงอะนะไปโลดเจ้า
อันหลักๆ
ข้อยบ่ไปนำเด้อ
อยากไปหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย อาจจะมีแขกแหน่ฟังเบิ่งเนาะ ยินพี่ๆหลายคน
ไป
โทรมาบางเทื่ออาจจะได้มีแขก
ไปนำ
คันมีแขกมาก็ไป พอได้ติดรถติดรางไปนำเพิ่นเราก็เป็นแบบเป็นไกด์เลย
ไปเลย ไกเดี๋ยวสิว่าไปอันเป็นไกด์อยู่เขาไปว่าถามแขกอันนี้บ่อนสิไปไสได้น้อสิว่าบ่
แต่ก็ถือโอกาสเที่ยว
เป็นไก่เป็นไก่เป็นไก่เว้าภาษาลาวแต่บ่จักทาง
ได้เด้อเจ้า เออ <laughs> อันนี้นะอันไกด์แบบไกด์เราเอา
ไก่แต่ง
<laughs> ไกด์เรา
เบิกชูดาว
เราเอา
ปิ้งยังปิ้งตับบ่
บ่ปิ้งตับจงไว้เด็กน้อย
ปิ้งหนัง
ปิ้งหนังประมาณ
ปิ้ง30
30 ปี
3 3มัน
บ่ได้ไปตลาดมื้อเช้านี่
3
ลืมว่ามื้อนี้เป็นมื้อตลาดนัด จังอันนะ จะเข้าไปซื้อเอาเห็ดพี่น้องเอ้ยอยากกินแกงเห็ด ไปกินข้าวอะถือสิเอาอันนั้นมาซอย
อยู่กลางเถียง อากาศร้อนร้อนน้ำนองก็บ่มีบกเบิดมันแห้งเบิดพี่น้องเอ้ย
สวยเห็นบัว
ใครอยากต้นน้ำอยากแช่น้ำมีแต่แลลงซี่พุ่นแหละ
เอ๊ะ ไม่อาบเลย
ซอยซอยซอย
โว้ย
นี่คือกูเป็นหมูนางกรอบ
อืม อืมลม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลมบ่อยๆหากลมก็ร้อนมันพัดเอาอ้ายร้อนอ้ายแดดมาร้อนวูวูอยู่
ปีโมพันปี เพียสวน
บ่มีศีลเลยบ่มีแต่นั่งเลยบ่
นี่นั่งกับน้ำมัน
ตับอันนั้นไหวหรือเปล่า อืม
กินปิ้งหนังหมู จ้ำแจ่ว
นั่ง ก็ยังว่าค่ะ ไก่ลุงป้อมหา
เจ้าบ่คอ เจ้าก็คอ
กับเจ้าไอ้คอเนาะ
มันว่า
เกลือหอนเนาะ
ว่าสิไปปั๊มจักจั่นแต่แลงอาจบางเทื่ออาจจะได้ลงน้ำ แต่มันล่มก็ บ่ได้ไปไสซั้นนะ จักจั่นก็หลายเลยพี่น้องเริ่มหลายแล้ว
ลุงเอาปากเอามาให้ แม่ยายมันเจ้า
ไผ
มา
เอามาให้
ปะอุ มากินแน่ไก่ตอดน้ำเป็ดแน่ เอาไปหมดประตู
บ นก็เข้มแน่ หักมักเว้ยออกกันน้ำเอาน้ำเอาเข้มกะ
เพราะยังว่าใส่ของได้ได้
แซ่บ
เอาหน่อยๆเป็นเข้ม
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ ขออนุญาตแก้เสื้ออากาศมันร้อนพี่น้อง
เพิ่น
จะน้อยบ่ได้จังลง
เอาเราเป็นมวย
2 โมงกว่าแล้วบ่
เอาบ่อน
บ่
ปิ้ง
มีหยังอันนี้มีหยัง
นุ่มมัน
นุ่ม
อืม โอ้คิดว่าแบบ บอกว่าจับ
เออพี่น้องมาเลย
กินข้าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิพากันนอนหน่อยหนึงแล้วก็ลง
นี่
ใหม่พี่น้อง โอ้อันนี้ละขวดเบิดเนาะ เขาจะจูดอันนี้
เขาสิปลูกใส่เบิดแล้วมื้อ
บอก แต่บ่เฮ็ดหัวงัวมันก็เข้าตัวซะ
เขามาแล้วแต่ว่าเขาก็บ่
เออจูดจนอันนี้
เขาก็เฮ็ดแคมๆอยู่แล้ว
ออกเมื่อ ขึ้นในห้องแม่
ตอนนี้ก็5 โมง ฮะ
ห้องเขา
5 โมงกว่าๆเลยพี่น้องก็พากันเดินทาง เข้าเมื่อบ้าน เมื่อยไถได้
เปิดบ่ล่ะ
กำลังได้
มิ้นเนาอี
เนา
รัดไป
กำลังได้
<laughs>
กำลัง
จะสิพาไปเล่าอีหยังพ่อใหญ่
ได้ครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอีกครึ่งหนึงก็อาจจะง่ายขึ้นเพราะว่า หินมันน้อยลงเลย
อยู่แถวลุมหั่นบ่
ไข่แน่ แม่นเบื้องนั้นมันจะหินมันจะน้อยมันจะไถง่ายกว่าเก่าว่าซั่นซะ อีกประมาณ2มื้อก็น่าจะแล้วเนาะคันว่าไถอันนั้นไถคักๆอาจจะบ่ถึงพี่น้อง
ไปแต่เช้าออกมาแต่เช้า
เดี๋ยวมื้ออื่นอีก บ่ว่าสิเอาหรือบ่เนาะก็ถ้าเบิ่งนำกัน
ออกไปแล้ว อ่า พอเรียนไปอูไปอำหงอยู่เด้อ ตำบักหุ่งกับพี่น้องเอ้ยไปกิน
ไปพี่น้องพากันเดินทางเข้า เมื่อบ้านยามแลงก็เลิกเวียกเลิกงานว่าซั่นซะเฮาก็ซ้ำพนักงานคนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> พนักงานนี่เอาเงินเดือนนึงใส่ น้ำเมีย
นี่แหละ เมียก็เอามาแต่ไส
เอาน้ำผัว
แหม
เออแล้วก็เงิน
ก็ถ่ายคลิปนี่แหละได้คนได้เดือนหนึ่งคนละ100ป้ายบวกกันก็200ป้าย
เก็บ ตอนนั้นก็เก็บ
100 หนึ่ง100 100ก็2 ล้านเลยเด้ ก็เดือนหนึ่งสองคนก็4 ล้าน4 ล้านป้ายพี่น้องเอ้ยแต่ละเดือนก็สิประมาณนี้แหละเงิน YouTube ก็ถือว่าบ่หลายบ่น้อยแล้วก็พอได้ใช้เป็นวันนั่นแหละพอได้ซื้อกิน
เก็บเล็ก
ถ้าเดือนใดบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยก็พอได้ ใช้แบบยืนยาวแน่ถ้าเดือนใดเจ็บป่วยแน่ก็เบิดพี่น้องบ่ฮอดครึ่งเดือนซ้ำ แป๊บเดียว
ป่วยมึงนึงนี่ก็เบิดเงิน น้องรัดไข่มึงนึง
ไปเดินทางกลับพี่น้องมีแต่ว่าไปติดตามเบิ่งนำกันแหละ ถ่ายให้เบิ่งบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่า
เพิ่นเบียก
เฮ็ดคุ้มเฮ็ดเวียกนะน้องรัฐเพิ่นก็นอนนะ
<laughs>
คำแซงไทยบอกมาถ่ายคลิปเอาถ่ายคลิปเอาจนใน FC ว่าบ่เชื่อ
ว่าใจ
พาเพิ่นนอนหลับ
นับวันอาทิตย์อะไรเดี๋ยว
ให้นอนถ่ายอยู่ในอู่ข้าวหนึ่งแล้ว
มิดเลย
หลับมิดกิริจนปลุกเอาจน
จะใจขอเฮ็ดยังจ้ะ ฮะถ้าขอหัว
ปลุกเอาจังได้มาพี่น้องเอ้ย
จะใจขอข้าขอหัวใจมันว่ายตายที่ไหน ฮะ
ก็เอาเมียไหม
โอ้ยก็เอาโลดตอนนี้ห่านว่าต้องเจ้ยให้ตายว่าต้องทายให้ตายเห็นหรือบ่
เอาบ่ตายบ่ได้สิเอาเป็น
ก็ป้าเลยก็เอาไม่
เอ อ
เห็นหรือบ่
บ่
นี่เจ้ยหมู่กับหมู่ตกอันนั้นอูหัวใจวายตาย
โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากสนับสนุนเนาะ Super Thanks หรือว่า donate ได้เด้อแต่คอมเมนต์เนาะอยากสนับสนุนน้องๆแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พี่น้อง
บาย
บ๊ายบาย
ออกแต่นี้เราก็สิไปหากินต่อพี่น้อง
เจอกัน EP ต่อไป